และแล้ววันนี้ทางช่องของผมใน Just คนเดิม จะมาสอนทุกคนเล่นตัวที่โกงที่สุดในช่วงต้นเกม เรียกได้ว่าความโกงของมันเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ แต่ ย้ำว่าแค่ช่วงต้นเกมนะครับ จะทำเสียงหลอนทำไมวะเนี่ย
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
มันก็ไม่ใช่ตัวอื่นใดตัวไหนไกลเลย Batman นี่เองนะครับผม <laughs> พูดซะแบบโอ้โหยิ่งใหญ่นะตื่นเต้นนะครับโอเคนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Batman จากที่ผมไม่ได้เล่นมานานเลยนะฮะก็ Batman ก็เล่นได้สองตำแหน่งนะฮะเอ้ยไม่ใช่สองดิสามนะฮะก็คือ offlane อ่าโรมิงแล้วก็ป่านะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่ากันนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นป่านะครับนะจริงๆในเกมนี้เนี่ยมันมีการถกเถียงกันอ่าอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือลิงนะฮะลิงเนี่ยไอไอเออเออโอเค <laughs> ดีที่นายออกระยะให้เว้ยเดี๋ยวยังจะกลับมาตีไปเถอะเปียวคลิปเถอะเออสวยครับโอเค คือผมบอกให้ลิงป่าเว้ยแล้วผมจะผมจะไม่ได้เล่น Batman นะเกมเนี้ยผมจะอ่าเรียกได้ว่าผมจะ อ่าผมตั้งใจว่าผมจะเล่น Airi นะ <laughs> ผมตั้งใจว่าผมจะทำคลิป Airi โอเคผมก็เลยอุ้ยไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาป่า Batman แม่งเลยนะฮะมานะครับรู้สึกว่าจะมีจะมีอะไรแดงๆจะมีอะไรแดงๆเด็กๆเออสวยเพื่อนเราได้เพื่อนเราได้ครับเวทป่าอย่างนั้นเหรอหือ ตายไปซะเถอะเออ เวิร์ดบัสลิปโป้ยังไงทั้งลิปทั้งไอโอ้โหทั้งลิปทั้งไอไอลิปไอลิปไออ่ะอ่ะเออเด็กเด็กหลงเด็กหลงทางเด็กหลงทาง <laughs> บายบายโอ้ยเวลไม่สี่อ่ะท่านผู้ชมโอ้โห ดีนะที่เพื่อนยัง save buff แดงได้ฮะแต่เวลเราไม่สี่ โอ้โหตัด creep ก็ยังไม่สี่ เฮ้ยได้ฆ่าไปสองตัวก็ยังไม่สี่เหรอมันอะไรกันเนี่ย โห คือการฆ่าคนไม่ได้เลเวลเยอะขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> คือกูต้องฆ่า creep อย่างเดียวใช่ไหมกูถึงได้เลเวลเนี่ยอยากตายนักใช่ไหมโอเคสี่แล้วฮะท่านผู้ชมสี่แล้วบอกเลยว่าสี่แล้วสี่แล้วสี่ไงแกตายไหม ไม่ตายอุ้ยตายตายตายเจอแบทแรงเราฮะ ผลข้ามเป็นลิปโป้ป่านะเอาหูยเอาจัดเอาจัดเอาเรื่องเอาใหญ่ เอาใหญ่เออสวยงามครับผมว้าว ต้นเกมมันโหดจริงๆเลย Batman เนี่ย <laughs> บอกเลยว่า Batman เป็นตัวที่ต้นเกมโหดมากนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะ เอ่อเอาไงดีเอามังกรก่อนแล้วกันนะ <laughs> มังกรก่อนแล้วกันผมว่าคิกซี่จะตายว่ะผมเข้าไปตอนนี้มันตายเลยเนี่ย มันตายเลยนะอุ๊ยแต่ลัมเบอร์มาแล้วฮะท่านผู้ชม ไม่ไปดีกว่าเลือดเราน้อยฮะ แล้วก็ข้อดีของ Batman อีกอย่างหนึ่งที่เอ่อตัวฟาร์มตัวอื่นเรียกได้ว่าเสียเปรียบนะฮะก็คือโซลิเวอร์ที่มันโดน nerf มานะฮะ หายตัวก่อนนะฮะเอา creep กลาง โอเค ก่อนเราจะเอา creep เราต้องปาแบทแทรงก่อนฟึบแล้วค่อยใช้ skill ป้าบเราจะได้เลือดกลับมานะครับเนี่ยคือข้อดีของ Batman ที่เอ่อเรียกได้ว่าเอามาฟาร์มแล้วมันดูดเลือดได้นะฮะมันทดแทนโซลิเวอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับโอเคแต่เราต้องมี skill สองนะ <laughs> เออ skill สองคือปาไปแล้วใช้ skill หรือตีหรืออะไรก็ได้นะฮะมันจะดูดเลือดนะครับ อุ้ยอ้าวฮะชิบหายแล้วตายห่าลิงกูตายห่า ขอเลือดก่อนเออมาดูดเลือดครั้งละสี่ร้อยอ่ะสุดยอดสุดจัด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังไม่ตายอีกเหรอเออ ผมต้องเก็บ Airi ปะเนี่ยมีไหมไม่มีครับขอแล้วกันนะลิงขอ wave หนึ่งแล้วกันนะเราจะเป็นต้องรวยต้นเกมให้ให้แบบสุดๆนะครับ มาแล้วจ้าหายตัวอุ้ย Airi ulti ไปยังวะมันสู้กับลิงมัน ulti ไปยังอะ ไม่รู้แต่กูใส่ก่อนเปิดก่อนได้เปรียบครับเออใช่เอาแล้วอ้าวแข็ง ไม่ตายแล้วไม่ได้แล้วถ้ามันแข็งนะ <laughs> โอ้ยคือมันแข็งมันล้างแบทแรงเราด้วยไงนะผู้ชมโอ้โหไม่งั้นตายนะเมื่อกี้ไม่งั้นตายนะครับ เนี่ยความโกงมาแล้ว Batman บอกเลย นี่ขนาดโดนเวทป่าไปนะ <laughs> จะต้นเกม <laughs> มาโอเคแต่ late ไป late late ไปมันจะเป็นตัวที่เอ่อผมเรียกได้ว่ามันกากนะฮะผมบอกเลยว่ามันกากนะสำหรับ Batman late game คือถ้าฝั่งตรงข้ามเกิดแล้วเงินเท่าเราอ่ะ <laughs> คือเราจะกลายเป็นตัวกากไปเลย แบบ ฆ่าฆ่าใครไม่ได้เลยเออ เกมนี้เจอลิโป้ว่าป่า มันจะวัดมันดีปะเนี่ยอุ้ยจบโอ้โหลอยอย่างสูง เราออกรองเท้าวิ่งนะฮะ เออโอ้ยอ้าวอ้าวกูได้คิวได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เอาต่อเอ้า โอ้ยแบ่งเพื่อนบ้างก็ได้มั้ง <laughs> บอกตัวเอง ไอ้ไม่ได้ ไม่ได้จะ skill Q เลยนะเมื่อกี้แล้วมัน Q ได้ไงวะ มีคนลัดเลาะปะเฮ้ยเห็น Airi แป๊บๆมามันมามันมามันมา จ้าปลาปลบตายซะเถอะแบทแรงติดหัวไป ตายไหมวะ ไม่ตายว่ะโอ้โหนิดเดียว โอเคไม่ตายก็ปางตายน่าจะกลับบ้านน่าจะต้องกลับบ้านเลยฮะ มาเราฟาร์มต่อแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม เออเพื่อนเก็บอุปกรณ์ไปได้เลนล่างด้วยสวยเนี่ยเกมมาแบบนี้คือ Batman บอกเลยว่าโคตรโกงฮะโกงจัดๆไม่มีอะไรโกงเท่ามันอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะทำความโกงให้ดูเดี๋ยวจะทำความโกงให้ดูมาดูกันเลยว่าความโกงมันคืออะไร <laughs> หายหาย หาย หายหายแบบหายแบบหายไวยิ่งกับคิวเลนปาดหลัง ก็ Batman นี่แหละฮะอ้าว ลัมเบอร์โดนจับแบบนี้เออ เกมนำนี้มันรู้สึกดีจริงๆเลย ขอให้ชนะนะเกมเนี้ยนะครับ ถ้าชนะนี้บอกเลยว่าลงคลิปฮะ และถ้าแพ้ถ้าแพ้ล่ะลงเหมือนเดิมฮะ <laughs> พูดทำไมวะเนี่ย ช่วยล่างดีกว่า อู้ลิงโดนลิงโดนตบขาป้อม เอาลิงมาออฟอะทำช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนอุ้ยรอดรอดนายต้องเอ้ยโอ้โหแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเออได้อยู่ลิงถอยเอาทำไมไม่ถอยเอาเอออู้ ตอนแรกถอยได้แล้วทำไมไม่ถอยอ่ะกลับมาทำไม กลับมาทำไม <laughs> ตายเลยลิง โอ้ไม่น่ากลับมา โอ้ยังยังอยากกระโดดกลับมาทุบช่วยเรา โอ้ก็เข้าใจแหละว่าอยากช่วยแต่ว่าไม่น่ากลับมาเมื่อกี้เลือดนายแบบโอ้โหน้อยกว่าข้อเดียว มาฮะเคลียร์เลนให้เพื่อนครับ Batman แนะนำอย่างเดียวก็คือรองเท้าแว้นนะฮะ รองเท้าแว้นดีที่สุดนะครับเข้าไปแล้วถ้าออกไม่ได้ก็คือตายฮะ นะครับถ้าไม่ฝั่งตรงข้ามตายก็เรานี่แหละนะฮะตายนะฮะแค่นั้นแหละฮะ <laughs> อุ้ยมันเสียวอยู่นะเนี่ย เสียวอยู่นะเนี่ยป้อมเราก็ยังไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่เลยฮะเพื่อนดันป้อมหน่อยเร็วทำเกมให้อยู่ โอเคเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนปั๊บปึ๊บปุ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 ๊บทิกซี่อุ้ยหลุด หลุดเดียวตายบอกเลยง่ายๆง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก Batman แบทแมน <laughs> เหมือนค้างคาวกินกล้วยเรียบร้อยครับผมเอาไงดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังโจ๊กเกอร์ระวังระวัง โอเค อุ้ยลิปโป้ผมใส่เดี่ยวกับลิปโป้ได้เปล่าวะคุณผู้ชม อ่าได้เปล่าวะ อยากลองวะมันเงินตามเรานะมันเงินตามเราเวลก็ตามใส่ลองใส่อันนี้อันนี้แค่ลองนะแต่ว่ากู ชิบหายละกูไม่น่าลองเลยกูไม่น่าคิดกูไม่น่าคิดอะไรแบบ อัปยศแบบนี้เลย <laughs> ตาย โอ้เงินห่างกันหกพันเงินห่างกันพันสาม Batman แพ้ลิปโป้ป่าครับอืม ไม่แพ้ก็แปลกแหละกูไปบวกตอนมันมี ulti <laughs> ตายปะเนี่ยเอ้าชิบหายแล้วกูตายเอ้า เอาแล้วเพื่อนเอาแล้วงานมาแล้วงานงอกแล้วตายไปหนึ่งละ <laughs> สิบหนึ่ง <laughs> เอาไม่เอาไม่ไม่แล้วผมจะไม่บวกลิปโป้แล้วผมจะฆ่าตัวบางละอย่างเช่น Airi Airi ฆ่าได้ผมว่าสู้ Airi ไม่สู้ง่ายกว่าลิปโป้อีกเว้ย ลิปโป้มันดูดเลือดสวนนะมันดูดไวกว่าด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงลิปโป้ลูบูลูปูลูปูเอาโดนจับแบบนี้ก็สอยสิครับสอยให้ล่วง Airi มา ไม่มี skill เดี๋ยวปึ๊บชึบ แบทอุ้ยแบทไม่ออกอุ้ยแบทใส่ตัวนี้ก็ได้อ้าว slow down slow down ตายครับตายครับตายครับ นะฮะ buff ฟ้ามี แต่เพื่อนจะ ดันกลางอยู่โอเคตี buff อุ้ย Airi Airi มาดิรู้สึกว่านายจะ ulti ไปแล้วใช่หรือเปล่าใช่ครับใช่ครับหายตัวเฮ้ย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  ป้าอุ้ยอุ้ยวืด ไอ้โอ้โหนี่ขนาดวืดนะครับนี่ขนาดวืดนะครับดูความความโกงของมันสิครับ ความอื นี่ขนาดแบทแรงมืด ulti ทีเดียวคาเฟนี่ยังตายเฮ้ยแล้วลิงทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยนาย โอ้ยกูช่วยมึงไงดีเนี่ย เอา Airi แล้วกัน โอเค bye bye เอื้อโอ้โหดีนะ ulti โดนลิปโป้ไล่ตูดแล้วโดนลิปโป้ไล่ตูดแล้ว หายตัวไปแล้วครับโอเคฮะ ต้องดูเลือดก่อนเชบ เราต้องเคลียร์บนปะเนี่ย มันจะมาปิดเราปะวะ เสียวเสียว เสียวเสียวไม่น่าปิด เอา dark น่าจะได้นะเพื่อนเอ่อตายฝั่งตาช่วยตาย <laughs> ตายฝั่งละตัวตายฝั่งละตัวอะไรวะงง <laughs> ตายฝั่งละตัวมาจัดการเก็บ dark ให้รวดเร็วและแสนรวดเร็วเอาให้ไวเอาให้เร็วเออสวยครับจะตายแล้วครับ โอเคขอไปหารีเลือดแป๊บนะ รีเลือดกับ creep ก็ได้นะครับ ปล่อยบน จริงๆเราไม่ต้องกลับนะฮะเล่น Batman ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้รีเลือดกับ creep ปรับนั่นนี่แป๊บเดียวเต็ม บอกเลยว่าตีสักสามตัวนี้ก็เต็มแล้วเลือดอะ ชึบปั๊บเอาชึบเอามา ลุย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 เล่น Batman ต้องรู้เหลี่ยมนะฮะอย่างเช่นแบบนี้อ่าผมเดาว่าเดี๋ยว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  ทำไมได้โอ๊ยอุ้ยอุ้ยทำไมโดน slow ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเปิด map มันมี slow ด้วยเหรอ อุ้ยมันหาย โอ้โหมันหายยาว ไป ไม่ รอดเปล่าวะท่านผู้ชมหายตัวอีกรอบ อุ้ยแม่งไม่หายด้วยมันเห็นโอ้ตาโอ้โหสี่ตัว bye bye ครับเอาเอาให้สักตัวหน่อยโอ้ยสักตัวหนึ่งก็ไม่ให้กูเนาะโอ้ย แล้วอะไรมาอะไรกันอยู่เลนล่างเนี่ยอ้าวเออลิปโปมานัว ลิปโปมานัว <laughs> คือเมื่อกี้รองเท้าวิ่งไวผมมันสถานะมันหายไปเว้ยโดนเปิดตาแล้วรองเท้าวิ่งไวสถานะมันหายเหรอ ใช่เหรอวะ การเปิดตานี่คือการแบบมันมันเหมือนเราเข้าไฟเหรอ ใช่เหรอวะ <laughs> ทำไมรองเท้าวิ่งไวผมหายวะถ้ารองเท้าวิ่งไวผมไม่หายเมื่อกี้ผมไม่ตายนะ โอ้แล้วมาโดนลัมเบอร์ยกก็ผมไม่มี skill หลบด้วย ชิปแล้วครับชิปแล้วโอ้โหตัวต้นเกมแบบเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์กูจะแพ้เหรอจะแพ้นะ อย่าแพ้นะโอ้โหไม่โดนไม่โดนขอใส่แบบสดๆโอ้โหไม่โดนสักตัวอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยถอยก่อนถอยก่อนได้มาแล้วหนึ่งได้มาแล้วหนึ่งอย่าต้นเกม <laughs> ต้นเกมเก่ง late game late game เริ่มกลัว late game เริ่มกลัว คือเราต้องเข้าคิกซี่กับเข้าคาเฟนี่เลยเว้ยท่านผู้ชมช็อตเนี้ย เอาละเริ่ม late เริ่ม late เริ่มมา นี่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 ตาย bye bye บันเทิงเรียบร้อยเอื้อออกได้ไปเอ้ามึงอยู่นี่เหรอลิโป้อุ้ยปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปได้ <laughs> ปล่อยกูไปเถอะ รู้ว่ามึงโกงกับกู late game อะ โอ้มันออกขวานมาด้วย ลิโป้ก็ออกขวานอยู่แล้วนะฮะลิโป้ฟาร์มทุกวันนี้ โจ๊กเกอร์อย่าตายนะ โอ้โหแล้วเงินเรา เงินเราเยอะที่สุดในเกมฮะตอนเนี้ยแต่ ผมสู้ลิโป้ยากผมสู้แบบไม่ได้สู้ยากหรอกกูบอกเลยว่าสู้ไม่ได้เลยฮะสู้ไม่ได้เลยครับ <laughs> เราสู้ดูเลือดมาเด็ <laughs> โอ้โหล็อกชิวด้วยเอามาจัดเต็มจัดไปมิน่าบอกว่าลิงทุบ carry พอนะฮะลิงทุบ carry พอ เออว่ะทีมเรามันมีลิงนี่ว่ะ เออโอ้ช่วยกันล้วงช่วยกันเอา เอ่อแล้วมีน่าบอกว่าแบทเอา mage เอาจัดให้เพื่อนกูก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วไม่ carry ก็ mage นะฮะไม่ carry ก็ mage ผมต้องการแบบนั้นอยู่แล้วผมต้องการแบบนั้นอยู่แล้วแล้วเออมีไฟมีไฟหายตัวจากตรงนี้ อ้อม ต้องอ้อมหลังฮะอ้อมหลังอ้อมหลัง mage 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 เย้ปะดาพุทธดาพโปโลโชปะโอ้โหโดนหัวมังกร ตายเฉย โอ้โหแรงขนาดนั้นเหรอวะหัวมังกร แรงขนาดนั้นเหรอวะ อู้แต่ mage ตาย carry ไม่ตาย carry มึงเดี๋ยว คาเฟนี่ไปแอบอยู่ไหนวะตอนแรกอะโอ้โหมันเพิ่งมา หรือมันตายเพิ่งเกิดวะไม่รู้ โอ้ my god เอาแล้ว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  ไม่นะดูท่านผู้ชมดูสกอร์ผมที่อย่างสวย โอ้จะแพ้เหรอคาเฟนี่มันจะคาเฟนี่จะตาย คาเฟนี่จะตายอ้า ไม่มีใครฆ่ามันเลยโอ้ยตายกันหมดเสียดาย เสียดายจันโอ้ยมาแล้วฮะทึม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 ผมว่าต้อง dark ตัวที่สองละ อ่า mage อยู่บน อืม เปิด map แล้วด้วยเฮ้ยมีอะไรมีอะไรนั่นแน่นั่นแน่รีบเลยเพื่อน ถ้า burst เอา Batman มันเป็นตัวที่อ่าตัวหนึ่งเลยนะฮะที่ burst Dark Slayer ไวมากนะอันนี้อันนี้ผม confirm เลยนะฮะเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันมามันมา burst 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 พันหยิดเว้ยสวยโอเคหายตัวจากตรงนี้มันไม่เห็นครับ เร็วเร็วติ้วติ้วตรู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 แล้วก็ดูดเลือดแล้วก็ถอยก่อนฮะเผื่อเผื่อโดนเผื่อโดนประกบเป็นแซนด์วิช <laughs> เราจะกลายเป็นแซนด์วิชไม่ได้นะครับขอบัฟฟ้าก่อนนะเพื่อน cooldown อ่าติจะได้ไวๆ โอเค ของตันละฮะ ของเริ่มตันละมา ไฟนี้น่าจะตัดสินละ คือถ้าผมตายนี่คือจบเลยนะเว้ย อืม โอเค เอา carry ไปดูเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ carry มันไม่ใช่ carry โอ้กูพลาด เสียงลงเลยครับ เสียงลงเลยครับ อ่า bye bye ครับลิงอ้าวลิงอ้าวมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยลิงอ้าวโดดแล้วมึงโดดเข้าไปทำไมอ่ะลิง มึงโดดเข้าไปทำไม Aleister บอกถอยมึงบอกถอยตอนไหนวะ โอ้ผมพลาดท่านผู้ชมผมพลาดเมื่อกี้ โอ้โหอุตส่าห์ยืนอ้อมอีลัมเบอร์มันอยู่ในป่าแล้วมันกดเปิด map เปิดพืบทีนี่คือโอ้ทาง Airi ทางลิโป้โดดใส่ผมเอาเรียบร้อยครับ ตัวโกงต้นเกมกูบอกแล้วตัวโกงต้นเกม late game กาก <laughs> บอกแล้ว โอ้เอาอันดับสองเออสวยอยู่ สวยฮะอ่ะแพ้ยังไงก็ลงฮะดูวิธีดูวิธีการเดินเกมเอาแล้วกันนะครับผมเกมนี้นะฮะ อุ้ยเดี๋ยวแล้ว ลิงมึงทำ damage ไปสามหมื่นเองเหรอ ลิงขอรายงานได้ไหมตายเจ็ดเลยว่ะลืมลืมพูดถึงลิงไปเลย เออลบหกโอเค ดูลิงเดี๋ยวท่านผู้ชมหนึ่ง ลิงหนึ่งเจ็ดสี่โอ้ช่วยอะไรกูบ้างเนี่ยเพื่อนมึงช่วยล้วงสักสักแบบสักกระติด <laughs> ฝีมือกูทั้งหมดเลยเนี่ยมันกะไอการล้วงเนี่ย <laughs> โอ้ยโอเคหยอกหยอกมันก็แค่เกมฮะท่านผู้ชมอย่าไปจริงจังอะไรมากมายแพ้ไปก็แพ้ไปฮะแค่ดาวเดียวฮะท่านผู้ชมไม่ทำให้เราเอ่อเรียกได้ว่ากัดนิ้วตัวเองตายหรอกฮะ <laughs> แต่มันก็น่าเจ็บใจ มันน่าเจ็บใจอ่ะโอ้โหแบบ อุ้ยผมพลาดช็อตสุดท้ายจริงๆขอโทษจริงๆคือผมไม่เห็นลัมเบอร์แล้วลัมเบอร์มันรอเปิด map เว้ยมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้ว่าเราจะมานะครับผมก็เดินเช็คไปแล้วโอ้โหแล้วไปไปแบบ ไปเจอมันเปิด map พอดีอ่ะ แล้วมันก็เห็นแล้วเขาก็โถมใส่เรา แล้วคือผมตายคือคือคือสู้ไม่ได้เลยอ่ะทีมเราคือสู้ไม่ได้เลยถ้าผมตายอ่ะ <laughs> ยังงงเลย <laughs> เออฝั่งตรงข้ามก็เนาะทั้งลิปโป้ทั้งเอ่อมีน่านะครับตัวหนาๆทั้งนั้นเลยฮะตัวฟรีก็โอ้โหเรียกได้ว่าคิกซี่คาเฟนี่ฮะโอ้โห late มานี่คือ skill มาทีเดียวนี่ตายห่าตายห่ายกตี้ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะฮะหรือว่าอยากให้ทำตัวอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ see you again next time ส่วน spoil หนังผมกำลังทำให้นะฮะมันตัดยากนะครับผมแล้วก็มันติดลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะไอ้ที่ผมเรียกได้ว่าเออถ้างั้นผมจะพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ spoil หนังเนี่ยคือถ้า ถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์นะเว้ยไม่ใช่มันทำไม่ได้การ spoil หนังเป็นการวิจารณ์หนังแขนงหนึ่งนะฮะซึ่งมันทำได้แต่ว่าอ่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่งการที่มันติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็คือเราก็ไม่สามารถปล่อยคลิปได้นะฮะซึ่งนั่นแหละมันยากตรงนี้แหละฮะท่านผู้ชมแต่ผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมดูนะฮะสำหรับใครที่รอก็รอได้เลยนะครับผมทำให้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาตัดหลายวันแค่นั้นแหละมันใช้เวลาตัดหลายวันมากมันมันมันไม่เหมือนเกมนะฮะโอเคอ่ะบ่นพอละไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้า see you บ๊ายบายบ๊ายบาย